รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตื่นเช้ากินข้าวยำ ค่ำลงจิบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนัดพบคนดีวันนี้ มาแปลกหน่อยนะครับพาท่านผู้ชมมาจินตนาการท่องบนท้องฟ้าเหมือนกับนก ที่เหินเวหา นะครับแต่นกนี่ไม่ได้เหินเวหานะครับคนเนี่ยเหินเวหานักดิ่งพสุธา ซึ่งถ้าในความเป็นนักดิ่งพสุธา ที่มาจากพลเรือนเนี่ยถือว่าสถิติของการกระโดดร่มเนี่ยสูงมากนะครับ สูงนี่คือ จำนวนมากนะครับกระโดดร่มเนี่ยมันต้องสูงอยู่แล้วแหละนะฮะก็คือสถิติเนี่ย 1,000 กว่าครั้งในชีวิต เป็นสุภาพสตรีที่ เป็นแม่บ้านนะครับเพราะว่า ครอบครัวเป็นยังไงหรือเปล่านะครับแล้วกระโดดร่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เราก็ ขอต้อนรับเป็นพิเศษนะครับสำหรับนักดิ่งพสุธา หญิงนะครับเรียกว่าผมขอชื่นชมว่ายอดเยี่ยมเลยเดียวก็คือคุณนพเก้านิลลักษณ์นะครับชื่อเล่นว่าคุณต๊อกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พันกว่าครั้งนี้ไม่ผิดนะ
ไม่ผิดค่ะ
ไม่ผิดแล้วจริงๆแล้วเนี่ยที่บ้านคุณพ่อคุณแม่เป็นนักกระโดดร่มหรือเปล่า
ไม่เป็นค่ะ พ่อทำการรถไฟค่ะ
อ๋อพ่อทำงานรถไฟ
ไฟค่ะ
แล้วแม่ก็แม่บ้าน
เป็นแม่บ้านค่ะ
นะ แล้วเห็นการโดดร่มแล้วมีแรงบันดาลใจมาในตอนไหนหรือว่ามาเกิด
อืม อืม
ตอนเรียนมัธยมหรือเรียนมหาวิทยาลัย
ไม่เคยคิดเลยค่ะ เพื่อนบ้านเป็นทหาร แล้วเผอิญจังหวะผบ.ร้อยที่กองร้อยลาดตระเวนไกลพลม.1สมัยนั้นอยู่สนามเป้า
อ่า
อยากได้นักกระโดดร่มหญิงเพื่อนบ้านก็เลยมาชวน
ฮะ อายุเท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้นอายุ16เองค่ะ
อายุ16เรียนมไหน
มศ.4ค่ะ
กำลังเรียนมศ .4 แล้วเพื่อนมาชวนกระโดดร่มเนี่ย
ค่ะ
มันไม่สนุกนะแล้วพ่อแม่ไม่ห้ามเหรอ
ก็พ่อก็คิดอยู่เหมือนกัน แต่ก็ เป็นถือว่าเป็นกีฬาพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไร <laughs> ค่ะ
อ๋อพ่อไม่ว่าอะไรถือว่าเป็นกีฬาเป็นคนจังหวัด
มากับพี่สาว2คนนะตอนนั้น
อ๋อเป็นคนจังหวัดไหนนี่
อยู่กรุงเทพมหานครค่ะ
เป็นคนกรุงเทพเหรอ
ค่ะ
แล้วไปทำอะไรแถวต่างจังหวัดบ้างหรือเปล่าเพชรบูรณ์อะไรเงี้ยมีไหม
ไม่ไปโดดร่มอย่างเดียว
อ๋อไปโดดร่มอย่างเดียว
ค่ะ
โดดมาแล้วทั่วไทย
ทั่วประเทศไทย
ตัดสินใจไปก็วัยรุ่นคึกคะนองด้วยนะ
ก็อยากลองค่ะ
อ๋ออยากลอง
<laughs> ว่ามันเป็นยังไง
ตอนนั้นนี่เขายังไม่มีการไปจุดประทัดที่นู่นที่นี่ยังไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
ถ้าไม่มีกระโดดร่มคงไปจุดประทัด
อ๋อไม่ค่ะ
โอเค ทีนี้อยากจะถามว่า ตอนที่เขาบอกว่าให้ชวนไปกระโดดร่มเนี่ย เขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวยังไงก็
ฝึกยังไงตอนนั้นนะฝึกอะไร
ฝึก เหมือนทหารเป๊ะเลยอ่ะ
เหรอ
ไม่มีหญิงไม่มีชายวิ่งวันละ3 ไมล์ <laughs> ใช่ค่ะใส่คอมแบทด้วย
วิ่งวันละ3 ไมล์ อ๋อต้องไปเข้าค่ายฝึกแบบทหารเลยเหรอ
ไม่ฝึกหลังเลิกเรียนแล้วค่ะ4 โมงเย็นถึง6
อ๋อ
โมงเย็น
<coughs> อ่า
จันทร์พุธศุกร์
กี่โมงกี่ชั่วโมงวันหนึ่ง
วันละ2 ชั่วโมง
อ๋อ
เราจะ
ต้องมีวินัยให้ได้แบบนั้น
ใช่ค่ะเขาจะนัดเลย4 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นหลังเวลาราชการเพราะว่าเราเป็นพลเรือน
ไปฝึกในค่ายทหารหรือเปล่า
ใช่ค่ะตอนนั้นอยู่สนามเป้าตอนนั้นพลมอยู่ที่สนามเป้ายังไม่ย้ายไปอยู่เพชรบูรณ์
อ๋อ อ๋อแต่พอถึงเนื้อภาพออก อ๋ออ๋ออ๋อแล้ว ฝึกอยู่นานกี่เดือนนะถึงจะ
นานกี่เดือนฝึกจริงๆไม่กี่เดือนค่ะแต่ว่าเวลาไปแล้วบางทีต่อสายไม่ให้สำหรับนักโดดใหม่เขาเรียกว่าต่อสาย
อ่า
บางทีเครื่องไม่ให้มั่งอะไรมั่งก็ไม่ได้โดดแต่ก็ไปตลอด
เครื่องไม่ให้นี่คือขอเครื่องโดดไม่ได้
ขอเครื่องโดดได้แต่ไม่ให้ต่อสาย นักโดดบ่อยต้องต่อสายค่ะดึงเองยังไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
ดึงจากเครื่องใช้สายเหลืองสาย
สายเขาเรียกว่าเครื่องกระตุกให้
ใช่ค่ะสายแต่ติดลาย
อืมอืมอืม
แต่ก็ไปทุกครั้งที่มีโดดใช้เวลา1
อ่า
ปีกว่าจะได้โดด
อ๋อแต่เขาให้ขึ้นนั่งเครื่องบินไปด้วยไหม
<laughs> ก็ทน นั่งด้วยค่ะ
แต่ไม่ได้โดด
แต่ไม่ได้โดด
ไปนั่งเป็นเพื่อนกับคนโดด
ไม่ไปดูเขาไปทีเขาครูฝึกเรามาดีมากค่ะสอนเราทุกอย่างเขาก็ใช้เราพับร่ม
อ่า อ๋อให้พับร่ม
<laughs> ใช้พับร่ม
อ่า จน
พับไปทุกอย่างแต่ไม่ได้โดด <laughs> ต้องละเอียดค่ะ
พับร่มนี่ละเอียดมากนะ พลาดไม่ได้นะกระตุกแล้วร่มไม่บาน
ใช่ ใช่
ในขณะที่กำลังฝึกเนี่ยได้ยินข่าวเห็นนักกระโดดร่ม ร่วงลงเสียชีวิตไหม
ได้ยินค่ะ เคยจากประสบการณ์ตัวเอง2 ครั้งที่นักโดดร่มเสียชีวิต
ที่กระโดดพร้อมกันเนี่ยนะ
ใช่ค่ะที่บางไทร
อ่า อ๋อที่บางไทร
ใช่ค่ะอันนั้นพันตรีเสมอศักดิ์เป็นประเสริฐขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ
อ่า
และอีกคนนี่งานรดสวนสนาม
อ่า
3 ครั้งพูดผิดทั้งนั้น3 ครั้งคืออันนั้นรุ่นน้องค่ะ
อ่า
สุรเดชเพ็งสุขและครั้งสุดท้ายนี่วันโดดร่มวันเด็ก
อ๋อ
สมศักดิ์ ศรีเสืออะไร
ที่เห็นนี่คือหมายความว่ากระโดดลงมาพร้อมกันเลยแต่ว่า
ใช่ลำเดียวกันลำเดียวกัน
ลำเดียวกันแต่ว่าเพื่อนเหล่านั้นเนี่ยร่มไม่บานหรือว่ากระตุกร่มไม่ทันหรือว่า
ค่ะ มันมีปัญหากลางอากาศคืออยู่กลางอากาศบางทีท่าทางของแต่ละคนอ่ะท่าเสียมั่งอะไรบ้างอ่ะ
อ๋อ
เวลาดึงสายอ่ะเสร็จแล้วสายก็เข้าไปพันแขนพันขา
อ่า อ๋อ
มัวแต่แก้
อ่า
ไม่ดึง reserve
อ้าวรายละเอียดแหมฟังดูแล้วนี่แสดงว่า ทั้งการดึงสายทั้งท่าในอากาศทุกอย่างนี่มันเป็นองค์ประกอบของการรอดชีวิตทั้งหมดเลย
ทุกอย่างค่ะ แขนขามืออะไรเนี่ยมีผลหมดเลยค่ะอยู่กลางอากาศมันเร็วมาก
อ๋อ อ๋อ
แขนซ้ายแขนขวาพลิกได้หมดเลยค่ะหงายท้องหงายหลังเงี้ย
อ่า อืม
แล้วการจะดึงเดียวต้องท่าปกติค่ะท่าคว่ำหน้าปกติ
อ่า อ่า
ขางอนิดหน่อยแล้วก็ดึงกำลังดี
อ่า
แต่บางทีท่าเสียหงายท้องดึงไพลอตก็ไปพุ่งแขนพันขาอะไรทำนองเนี้ย
อืม อ่า
พันที่ไหนก็หยุดตรงนั้นแหละค่ะ
เหรอ ส่วนมากถ้าโดนพันแบบนั้นนี่แก้ไม่ได้ใช่ไหมนักกระโดดร่มตกใจไหม
ต้องมีสติค่ะนักโดดร่มต้องมีสติทุกคนสติรอบคอบมีผลคิดก่อนทำหูตานี่ต้องไวอยู่กลางอากาศนะบางทีเราโดดหลายคนเนี่ยมาซ้ายมาขวาต้องชำแรงมองแล้ว
อืม เหรอ เข้าไปใกล้ไม่ได้นะ
ไม่ได้แล้วห้ามชนกันอะชนกันแล้วน็อกเลยค่ะ
อ๋อมันแรงนี่ใช่ไหมกระแทก
มันเร็วยิ่งเร็วเร็วเร็วมาก
อ๋อ
1 วินาทีมันก็ตกมา175ฟุตต่อวินาทียิ่งลึกยิ่งเร็วมัน200เลยเป็นเยอะมากเร็วมากเหมือนรถชนอัดกันเลยเนี่ย
อ่า อ๋อที่กระโดดแบบพุ่งเหลานี่ไม่ใช่ใช่ไหมต้องกระโดดไม่หงายหลังลงหรือก็เอาหน้าลงแต่
ถ้า
แบบพุ่งเหลาลงมันดาวตกนี่ไม่ได้นะ
ได้ค่ะสำหรับนักโดดที่ชำนาญแล้ว
อ๋อ
ออกท่าไหนก็ได้เพราะเราเลี้ยงตัวได้
อ่าเอา
แต่ถ้านักโดดใหม่ๆไม่แนะนำ
ก่อนที่ใจจะถึงก็จะกระโดดได้ครั้งแรกเนี่ยก็มีการทดสอบกำลังใจยังไงบ้างที่ให้คุ้นเคยกับความหวาดเสียวความหวาดกลัว
มีค่ะ ครูฝึกก็จะมีวิธีการฝึกของเขาเขาจะทดสอบกำลังใจเรา
ทดสอบกำลังใจยังไง
จะแยก เป็นสถานีเลยถ้ากาภาคพื้นดินพับร่มลงพื้นดันพื้นแล้วก็
อ่า
ฝึกทดสอบกำลังใจเขาจะฝึกเราไปในตัวเรียบร้อยเขาจะ
ทดสอบกำลังใจนี้คือเอาเราขึ้นไปยืนบนหน้าผาแล้วลองโดดก่อนหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะเขาจะมีวิธีสอนของเขาค่ะเขาจะรู้ว่าคนนี้โดดได้ไม่ได้
อ่า อ๋อครูนี่จะรู้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเขามีจิตวิทยา
อืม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 
ไม่เคยโดดหอนะคะก่อนโดดเครื่องเลย
อ๋อหอที่เขาให้คนไปโดดที่เขาเรียกว่าทดสอบกำลังใจจุดที่หวาดเสียวที่สุด
ค่ะ 34 ฟุตไม่เคย
ไม่เคยเหรอ
ครั้งแรกก็ขึ้นเครื่องเลยค่ะ423
โอ้
สมัยก่อนมันมี423 430
อ่า ขึ้นเครื่องเลยครั้งแรกเลย
ขึ้นเครื่องเลยค่ะก็
ไม่เคยกระโดดหอ
ไม่เคยเลย
ตอนนั้นกี่คน
ขึ้นทิ้งเป็นร้อยคนค่ะ
ขึ้นทีงเป็นร้อย
ค่ะ
แล้วก่อนขึ้นเครื่องนี่ถามจริงๆจุดธูปจุดเทียนไหว้พระไหว้เจ้าอะไรที่ไหนก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยถามจริงๆฮะ
อ๋อไม่ ไม่ <laughs> ไม่จุดเลย ไม่ได้จุดเลยค่ะ
ไม่ได้มีความหวาดกลัวอะไรเลยต้องฝากไว้กับเจ้าที่เจ้าทาง
ถาม ว่ากลัวไหมมันอะไรที่มันไม่เคยมันก็ตื่นเต้นนะแต่เราเก็บความรู้สึก แล้วก็คิดว่าออกไปแล้วทำอะไรแต่ที่สำคัญคือเราเป็นผู้หญิงอ่ะให้เราโดดคนแรกเลย
อ๋อ อ่า อ๋อเหรอ
<laughs>
โดดโดดไม่โดดโดดไม่โดดถีบโครมเลยอย่างนี้มีไหม
ไม่อ่ะเขาบอกว่าให้ปุ๊บ
ไอ้นั้นเขาพูดเล่นกันเฉย
ค่ะคือเราเป็นผู้หญิงก็ให้ผู้หญิงออกก่อนเพราะมีนักโดดใหม่หลายคนเขาบอกผู้หญิงทำได้ผู้ชายก็ต้องทำได้เขาบอก
ๆอ่า อ่า อ๋อผู้หญิงทำได้ผู้ชายก็ทำได้
ค่ะ
ถามจริงๆว่ามัน พอกระโดดจริงๆนี่ขาสั่นไหมไปยืนตรงนั้นแล้วเห็นมัน
มันสั่นไม่ได้ค่ะ ต้องนึกถึงขั้นตอนเลยว่าออกไปแล้วทำอะไร
อ๋อ
เพราะมัวแต่สั่นกลัวมันเวลาเกิดปัญหากลางอากาศเราจะแก้ไม่ได้
อ่า แสดงว่าเขาฝึกจนกระทั่งสัญชาตญาณทุกอย่างเนี่ยรู้เลยว่าต้องครั้งแรกเนี่ยเครื่องกระตุกให้หรือกระตุกเอง
เราต้องนึก ฝึก เครื่องต้องกระตุกให้ค่ะ
อ๋อ
สมัยก่อนเครื่องกระตุกให้แต่สมัยนี้ไม่เครื่องไม่อนุญาตให้ต่อสายก็จะเป็นการเขาจับลิงก์เขาเรียกลิงก์จับกันลงมา
อ่า
แล้วก็ ครูฝึกก็จะดูว่าถ้าเราดีปุ๊บเขาก็จะให้เราดึงเอง
อ๋อ
สมัยปัจจุบันนะคะ
ครับ
ถ้าสมัยก่อนไม่มีค่ะ
อืมอืม
สมัยก่อนต้องต่อสาย
อ๋อ
สมัยนี้อะไรก็เร็วไปหมด
เครื่องบินมันไม่ได้ทำแบบเมื่อก่อนนะ
<laughs> คือส่วนใหญ่ก็จะไม่อนุญาตให้ต่อสาย
อ๋อ
เพราะการต่อสายแต่ละครั้งก็มีผลกับเครื่องเหมือนกัน
อืมแต่การแต่งกายเสื้อผ้าชุดอะไรเงี้ยเห็นฝรั่งบางทีโดดใส่ผ้าใบบ้างแต่คนไทยเรารู้สึกเห็นใส่คอมแบทอะไรกันเยอะแยะเนี่ยมันเกี่ยวข้องไหม
นักโดดใหม่ๆให้ใส่คอมแบทไปรักษาข้อเท้าค่ะเดี๋ยวมันพลิก
อ๋อ อ๋อ
การข้อเท้าพลิกไม่มีอะไรค่ะ
แค่นั้นเอง
ค่ะ
ลมต้านแรงไหมครับพอลงปั๊บเนี่ยลมมันจะตีหมุน
หมายถึงลงจากเครื่องหรือลงจากอะไรคะ
ลงจากเครื่อง
แรงค่ะแรงมากคือแบบหน้าเรารีดอะเหมือนเหลือแต่กระดูกค่ะ
อืม
ยิ่งสูงเพราะโดดเป็นหมื่นฟุต
อ๋อ
เคยโดดสูงสุดแค่หมื่น
หมายความว่าน้ำหนักเราต้านกับลมนี่
มันรีดอะ
เนื้อนี่มันโดนรีดไปหมดเลย
รีดมันลมพัดก็รีดสั่นนะเหลือแต่กระดูกมีโครงหน้าเป็นโครงกระดูกหน้าไม่สวยหรอกค่ะ
อ๋อ สูงที่สุดนี่กี่กิโลเมตรฮะจากพื้นดิน
นับเป็นฟุตอะส่วนหนึ่งไอ้15,000 ฟุตจะโดดสูงสุดเพราะสูงกว่านั้นมันไม่มีออกซิเจนมันเบาบาง
15,000 ฟุตนะ
ก็เป็นค่ะก็เกือบ 2 กิโลกว่า
อืม 2 กิโลกว่าเหรอ
ไม่ถึงนะฟุตอะ15,000 ฟุตอะ
อ่า
ทำเป็นกิโลก็น่าจะระยะประมาณเกือบ2 กิโลได้
อ๋อเกือบ2 กิโล
ถ้าแนวดิ่งกับแนวราบค่ะ
เพราะว่าเครื่องบินมันบินสูงจริงๆประมาณ12 กิโลเมตรนะ
ค่ะโอ้แต่เราสูงกว่านั้นไม่ได้ไม่มีออกซิเจน
ใช่ไหม อ๋อไม่มีออกซิเจน
15,000นี่ก็เต็มที่แล้วค่ะ
ลงมาตอนนั้น100 กว่าคน
จะลงไปครับลงไปเซตๆค่ะจะไม่ลงพร้อมกันจะเขาจะแบกไปเซตๆเลยว่าใครออกก่อนก่อนหลังขีดความสามารถสูงต่ำไม่เหมือนกัน
อ่า อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ใครดึงต่ำออกก่อนดึงสูงออกที่หลัง
อ๋อ
เขาจะแบ่งขีดความสามารถกันไป
ความสิ่งที่เป็นจุดอันตรายที่สุดเลยเนี่ย สำหรับนักกระโดดร่มเนี่ย มันมีอะไรบ้าง
อันตรายมันอันตรายทุกอย่างเลยค่ะอะไรก็อันตรายหมดนะต้องระวัง
ต้องตรวจรู้ไหมว่ามีเบาหวานเป็นโรคหัวใจอย่างนี้ได้ไหม
ทุกอย่างเลยค่ะ อ๋อสูงถึงสุขภาพเหรอคะ
อ่า
ก็เห็นคนเป็นเบาหวานก็โดดได้เป็นโรคหัวใจก็โดดได้
อ้าว เหรอ
ค่ะ มันอยู่ที่ร่างกายจิตใจค่ะจิตใจสำคัญที่สุด
อ๋อแสดงว่า มันอยู่ที่จิตใจสำคัญที่สุดเลย
อยู่ที่ อยู่ที่จิตใจเรา
ระยะเวลาพอเราโดนจากเครื่องบินเนี่ยโดดจากเครื่องบินเนี่ยก่อนที่จะถึงพื้นเนี่ยมันใช้ระยะเวลาสักกี่นาทีได้
ไม่หลังจากที่ดึงร่มแล้วอยู่ที่ความสูงเท่าไหร่เราดึงเท่าไหร่มันก็ประมาณ20
ใช่ครับ อ่า
กว่านาทีค่ะ มันอยู่ที่ว่าเราโดดสูงแล้วดึงต่ำหรือโดดต่ำดึงสูงมันอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะมันเลยบอกไม่ได้
20 กว่านาที อ่า อ๋อ อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่ของต้องนี่ก็จะคือชำนาญแล้วอ่ะ
มีไหมที่เขาบอกว่าจะต้องกระโดดแล้วก็ลงทำตามขั้นตอนที่ครูบอกหรือว่าโอ้โหมันสบายเล่นลมก่อนอะไรข้างบนอะไรเงี้ย
ไม่ต้องทำตามขั้นตอนอย่างเดียว
อ๋อ
สำหรับนักโดดใหม่
ครับ
ต้องทำตามขั้นตอนการฝึก แล้วสำหรับนักโดดที่ชำนาญแล้วก็ต้องทำตามขั้นตอนอยู่ดีว่าออกไปแล้วทำอะไรทุกคนต้องมีกติกา
อ่า อ่า ครับ
ไม่งั้นมันจะชนกัน
อ่า แล้วอารมณ์ตอนนั้นพอลงครั้งแรกเนี่ยหลุดมาจากเครื่องบินครั้งแรกเนี่ยก่อนกระตุกร่มเนี่ยนะ
ค่ะ
มันรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
ครั้งแรกเหรอคะ
ฮ่า
ครั้งแรกมันไม่รู้สึกอะไรอ่ะเพราะเครื่องมันกระตุกให้
อ๋อ
<laughs> เพราะ3 วิมันก็กระดึงให้เราแล้ว
อ่าแล้วมันเหมือนกับเรานอนอยู่บนที่นอนน้ำหรือว่ามีแรงต้านอะไรเงี้ยมัน
ไม่ มีแต่ลมตีกันอย่างเดียวบูเสียงดังมากเครื่องก็ดังลมก็ดังนักโดดใหม่ๆก็คงแบบเอ้ยขึ้นมาทำไมวะเนี่ยทำอะไรวะเนี่ย
เหรอ อ๋อ อ๋อ
มันข่มอารมณ์เราหมดเลยค่ะต้องเก็บความรู้สึก
อ๋อ แล้วเครื่องกระตุกให้นะ
ค่ะ
แล้วพอเห็นร่มบานก็สบายใจ
ค่ะโล่งอก
ถ้าเกิดร่มไม่บานนี้ ก็ดึงเขาเรียกว่าร่มช่วยใช่ไหม
ใช่ก็ต้องเช็คก่อนว่านับไปอีก4 วินาที
อ่า
แล้วก็ถึงจะดึง reserve
นี่ที่เราคุยกันแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นพลเรือน
ค่ะ
ถ้าทหารเนี่ยเราก็คงไม่ต้องถามว่าเป็นเรื่องธรรมดาปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับกระโดดเบื้องสูงกระโดดใส่หน้ากากฮาโลฮาโฮอะไรกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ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  อ๋อค่ะค่ะ
แต่ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าพูดง่ายๆก็เหมือนเป็นแม่บ้านอ่ะ
ค่ะ
ถูกไหมสามีเป็นทหาร
ทานค่ะ
อ่าสามีเป็นทหารแล้ว แต่เว้นช่วงตอนที่ขอโทษนะ
ค่ะ
บางช่วงที่ตั้งครรภ์เนี่ยคือมีลูกสองคนใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
บางช่วงที่ตั้งครรภ์เนี่ยยังโดดอยู่หรือเปล่า
คือแอบโดดไม่ให้เขารู้
อ๋อเหรออ๋อสรุปว่าตอนตั้งครรภ์ก็โดดด้วยเหมือนกัน
<laughs> 4 เดือนครึ่งเลย
เดือนครึ่ง
4 เดือนครึ่งยังโดดร่มอยู่
4 เดือนครึ่งยังโดดร่ม
ค่ะ
โอ้โห ยอด
ก็คือแต่พอเขาจับได้เขาก็ไม่ให้โดด
อ๋อเหรอ
<laughs> เพราะท้องเราเล็กท้องเราไม่ใหญ่
อ๋อ อ๋อมองไม่เห็นอะไรประมาณนั้นนะ
มองไม่เห็นเพราะว่าสมัยก่อนมัน reserve อยู่ข้างหน้า
อ่า
มันเป็นร่มกลม reserve มันก็ปิด
อ่า
สมัยนี้มันเป็นร่มเหลี่ยม
อ่า
reserve มันอยู่หลังหมดแล้ว
อ่าอ่าอ่า ท่านผู้ชมครับ เราคุยในฐานะที่ คุณนพเก้าเนี่ยเป็นนักกระโดดร่มหญิงแบบพลเรือนนะครับที่มีสถิติการกระโดดร่มเนี่ย พันกว่าครั้งนะฮะแล้วก็เป็นแม่บ้านนะครับ ก็พูดง่ายว่าหัวใจเด็ดเดี่ยวเหลือเกินนะครับกระโดดเดี๋ยวมีการกระโดดร่มเพื่ออะไรบ้างอย่างไรบ้างนะครับแล้วมันเกิดประโยชน์อะไรแก่ตัวเองแก่สังคมอะไรต่างๆมากมายได้เรียนรู้อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาคุยกันในช่วงที่2นะครับ
เปิดรับสมัครเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจำนวนมาก ทั้งชายและหญิง สัญชาติไทย อายุ 18-55 ปี จบการศึกษาม.3 ขึ้นไป ผ่านการเกณฑ์ทหารแล้ว บุคลิกภาพดี สามารถสื่อสารได้ดี ไม่มีประวัติอาชญากรรม เปิดรับสมัครพนักงานรักษาความสะอาด สัญชาติไทย จบการศึกษาป.6 ขึ้นไป มีใจรักงานบริการ บุคลิกภาพดี อายุ 18-55 ปี สนใจร่วมงานกับเรา โทร 0914365331 0914365328 0920240238 และ 0633231312 บริษัทรักษาความปลอดภัยเอเชียคลีนนิ่งเซอร์วิสจำกัด
History is being written. Come with us as we join the world to a better place. We love you!
Welcome to the Asira flight. Together, we're gonna fly high. We're gonna share the Asira message everywhere, to everyone, together.
เทปโก้ ภูมิใจ ไทยทำ
บัวทิพย์คือของขวัญอันล้ำค่าแห่งแผ่นดินไทยที่ทำให้เกษตรกรไทยได้เติบใหญ่ไปทั่วสุวรรณภูมิบัวทิพย์กล้าประกาศให้โลกรู้ว่านี่คือความล้ำหน้าแห่งนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่มีคุณภาพของปุ๋ยไทยเพื่อชาวไร่เพื่อชาวนาเพื่อชาวสวนโดยทั่วหน้าด้วยคุณค่าที่ทวีคูณแห่งผลิตผลที่เยี่ยมยอดปุ๋ยบัวทิพย์พร้อมแล้วสำหรับพันธกิจแห่งการชุบชีวิตเกษตรกรไทยกำลังเปิดโอกาสให้คุณเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วโลก ครับท่านผู้ชมครับผมกำลังอยู่กับคุณนพเก้านิลลักษณ์หรือว่าคุณต๊อกเป็นนักกระโดดร่มหญิงนักกระโดดร่มดิ่งพสุธา นะครับซึ่งเป็นพลเรือน ในการทดสอบกำลังใจ ในการสร้างวินัยในชีวิตและปฏิภาณไหวพริบในการรักษาชีวิตอยู่บนเวหาเนี่ย มันจะต้องมีการฝึกในหลายๆอย่างหลายๆด้าน แต่แน่นอนในด้านความมั่นคงในด้านการรักษาประเทศของนักรบนักดิ่งพสุธานักรบพิเศษ นะครับคนที่ติดปีกร่มทุกคนเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่ผ่านการทดสอบกำลังใจและพร้อมที่จะเสียสละ ในการทำงานเพื่อประเทศชาติได้ ในยามปกติก็ ทำเป็นกิจกรรมพิเศษ แต่ว่าถ้าหากว่าได้ผ่านการฝึกฝนมีความสามารถขนาดนั้น ผมเชื่อว่านักกระโดดร่มทุกคน ถ้าถึงเวลาที่ประเทศชาติต้องการให้ช่วยเหลือ ก็ย่อมจะยินดี
ค่ะ
นะครับในการสนับสนุนมาต่อตรงนี้ว่า กระโดดร่มเนี่ยมันได้ประโยชน์อะไรบ้าง
ข้อแรกเลยได้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะเพราะเราต้องออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้58ค่ะ ค่ะ
58กระโดดมาตั้งแต่ 16พันกว่าครั้งนี่นะ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะมากนะคะเพราะเที่ยวโดดเราเป็นพลเรือนเราก็ไม่ค่อยเยอะมาก
แล้วไม่ป่วยบ่อย
ไม่เห็นเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะ
ไม่ค่อยเป็นอะไรเลยนะตั้งแต่จนบัดนี้ไม่มีผ่าตัดไม่มีการนอนโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ ไม่ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลถ้าไม่ได้คลอดลูกก็ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลค่ะ
อ๋อแสดงว่าเอาได้ประโยชน์แก่ร่างกายแล้วเอายังไงต่อ
ค่ะ ได้ช่วยเหลือสังคมด้วยค่ะเพราะว่าโดดแต่ละครั้งเนี่ยบางทีสมัยก่อนมันมี Just Match เข้ามาด้วยค่ะ
อ๋อ Just Max ของอเมริกานะ
ใช่ค่ะเป็นพวกมูลนิธิแล้วเขาสมัยก่อน Just Match มันโดดร่มด้วยเราก็ไปโดดร่มกับเขาแล้วการโดดแต่ละครั้งอ่ะเขาก็จะทำบุญด้วยโดยการทำบุญแบบสมัยก่อนคือขายธง
อ่า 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 ครับ
เจ้าภาพก็เอาธงไปขายอยากได้เงินเท่าไหร่ก็คุณก็ทำธงไว้ธงละ20 บาทสมัยก่อนเงินมันแพงเงินมันถูก20 บาทก็เยอะ
อ่าอ่า
เสร็จแล้วก็มอบเงินเนี่ยให้กับทางโรงเรียนส่วนใหญ่ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเนี่ยมาจากพวกเราทั้งนั้นเลยค่ะช่วยกันสร้าง
อ๋อ โอ้ โรงเรียนไทยรัฐวิทยานี่นะ
โดดเสร็จแล้วก็มอบเงินค่ะ
อ่า
หลายหลายมูลนิธิช่วยกันค่ะแต่เราก็มีส่วนด้วยใช่ค่ะ
คือว่าเราเสี่ยงชีวิตเป็นความสุขเมื่อมีรายได้มาแล้วก็รายได้นั้นไปทำกุศล
ค่ะ ใช่ค่ะเราไม่ได้อะไรนะเราได้การกุศลเราก็ช่วยเขาไปหมดแล้วก็
อ่า อ่า
วัดอีก
อ่า
โรงเรียนวัดก็ทำนุบำรุงสร้างนู่นสร้างนี่ก็เหมือนกันวัด
อ่า
เราก็ช่วยเหลือวัดโดยการที่วัดได้เงินอย่างไรวัดก็ขายธงเหมือนกันสมัยก่อนขายธงอย่างเดียวธงแล้วก็ธงละ20
อ่า อ่า
บาทวัดอยากได้เงินเท่าไหร่วัดก็ทำธงไปมากเท่านั้นแล้ววัดก็ขายไปหมู่บ้านนู้นหมู่บ้านนี้ก็แยกแบ่งๆกันไป
อ่า อ่า อ่า
พอได้เงินมาเราก็ไปโดดร่มให้เขาดูแค่นั้นเองสร้างความสุขให้เขา
อ่า
แค่นั้นเองค่ะ
อ๋อแล้ว
นักโดดไม่ได้อะไรได้พระหนึ่งองค์ค่ะเขาบอกนักโดดรับพระ
ชาวบ้านงง เป็นความสุข
<laughs> ความสุขค่ะ
คือนักกีฬาเนี่ยก็สอนคนให้มีความสุขในการเป็นนักกีฬาอยู่แล้วนักกีฬาก็ต้องรู้กติกา
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับแต่ว่าการกระโดดร่มแบบนี้มันเสี่ยงชีวิต
ใช่มันเสียอันตราย
เราก็มีบุญเป็นอานิสงส์
ค่ะ
ดูแลชีวิตของเราได้
ค่ะ
ใช่ไหมอ้าวดียังไงต่อ
อืม
ได้ทำบุญแล้ว
ก็
ได้ช่วยการกุศลแล้ว
ช่วยเหลือสังคม
เป็น ช่วยเหลือสังคม
สร้างวัดสร้างเรียน
อ่า
แล้วก็ให้ความสุขกับชาวบ้านชาวบ้านก็ไปดูเขาก็มีความสุข
อ่า อ่า เพราะว่าไม่ใช่ใครทำอะไรกันง่าย
โอ้การโดดร่มไม่ใช่ว่าใครๆก็จะโดดได้นะคะมันเป็นกีฬาท้าทายอ่ะมันใช้ชีวิตเป็นเดิมพันอ่ะพลาดก็อันตราย
ๆอ่า อ่า อ่า อันตราย
ค่ะ
มีนักร่มนักกระโดดร่มหญิงที่เป็นพลเรือนแบบคุณต๊อกเนี่ยมีเยอะไหม
ไม่เยอะค่ะ
ไม่เยอะ
สมัยก่อนไม่มีเดี๋ยวนี้มันเริ่มพัฒนาขึ้นสมัยก่อน จะโดดอะไรก็ต้องสังกัดของทหารอย่างเดียวพลเรือนโดดยาก
อ๋อ อ๋อ
แต่สมัยนี้มันมี drop zone สำหรับพลเรือนเขาสร้างขึ้นมาฝรั่งก็สร้างมาถ้าใครอยากโดดก็ไปซื้อที่จ้ำเอา
อ๋อ
โดดไม่เป็นก็อยู่หน้าท้องเขาเรียก tandem อ่ะมีผู้เป็นผู้โดยสารก็จะมีนักโดดให้แล้วเราอยู่หน้าท้อง
อ่า อ๋อกระโดดลงมาคู่เลย
คู่กัน
หมายความว่าไม่ได้โดดเองแต่มาเป็นเหมือนกับลูกจิงโจ้อะ
ไม่ได้โดดเอง ใช่ใช่สำหรับคนที่ชอบความสูงแต่แบบแต่ไม่อยากดึงร่มเองอ่ะมันเสี่ยงอ่ะ
อ่า อ่า
เขาก็จะมีเราผู้โดยสารอ่ะก็จะมี นักโดดที่มีความชำนาญฝึกทำด้านนี้มาโดยเฉพาะก็จะเอาลงมาเป็นผู้โดยสารให้
อ่า ที่กล้าทำแบบนี้พวกฝรั่งก็ทำก่อนใช่ไหม
ฝรั่งทำก่อนค่ะฝรั่งทำตัวนี้ก่อนมาประมาณปี30นะฝรั่งเล่นเล่นเล่น tandem แล้วแต่คนไทยเพิ่งจะมาฮิตหลังๆ
อ่า อ๋อเขาเรียกแทนดัม
tandem
อ๋ออ๋อ
เพราะว่าเคยไปโดดที่ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการก็ไปโดดไปแล้วข้างๆบ่อไอ้เข้
อืม อืมฮะ
<laughs> โดดข้างบ่อไอ้เข้เลยค่ะสนามโดด
ลงข้างบ่อยเข้
ใช่อ่ะ
แล้วมีลงในบ่อยเข้มีไหมบางคนพลาดเนี่ย
ไม่ก็แล้วแต่ค่ะก็นี่คือบ่อยเข้นี่คือสนามอ่ะตั้งร่มบ่อยเข้อย่างเดียวเลยก็บอกว่าถ้าตกไปทำไงไม่ถึงก็บอกไอ้เข้ก็อ้าปากรับเขาบอก
เหรอแล้วเคยมีพลาดแบบนั้นไหม
<laughs> ไม่พลาดนะ
เหรอ
<laughs> เพราะเราจะไม่ให้พลาด
<laughs> ที่ไม่พลาดเนี่ยเพราะเราจะไม่ให้พลาด
ค่ะ
นะครับ ก็เป็นเรื่องของสุขภาพ เรื่องของการกีฬา
การกีฬาช่วยเหลือสังคม
เรื่องของการมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วก็ให้ความสุขกับคนดู
แล้วมีคนกำลังนั่งดูอยู่โอ้ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย
อืม
ลูกเนี่ยกำลัง เรียกว่าสโหลสเลเลยมันเมายาโดนม้าดีดบ้างอะไรบ้างต่างๆสารพัดมันกำลังจะอาละวาดพ่อแม่บ้างหนังสือไม่เรียนแต่มันชอบเล่นกีฬาอะไรต่างๆเหล่านี้เอาเป็นว่า
อืม
เพื่อเป็นการเปิดวิสัยทัศน์
ค่ะ
แล้วก็เปิดตาเปิดใจเด็กๆวัยรุ่นคนรุ่นใหม่กันแล้วแต่ที่อยากจะเป็นนักกระโดดร่มบ้างเนี่ย เขาจะเข้าสู่กระบวนการนี้อย่างไรที่ไม่ใช่จำเป็นจะต้องไปเกี่ยวข้องกับตำรวจทหารโดยตรงเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันมีเปิดดับโซนอยู่ที่ของเอกชนอ่ะของฝรั่งก็มีที่บางพระเอกชนก็มีที่ อำเภอแกลงจังหวัดระยองที่หัวหินก็มีมันมีหลายจุดค่ะเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าซื้อ
เดี๋ยว ต้องเสียรายได้เสียค่าใช้จ่ายเยอะไหม
เสียเยอะค่ะ
อ๋อเหรอ
ถ้าอยู่ที่ว่าจะเสียแบบไหนจะหลักแสนหรือหลักหมื่น ถ้าหลักแสน ก็จะได้บัตรแบบลายเส้น
อ๋อ
ได้เที่ยวโดด10 กว่าจ้ำ
แสดงว่าลูกชาวบ้านจนๆเนี่ยเสียหลักหมื่นแบบนี้ก็
เขาจะฝึกให้เราเรียบร้อย มันก็พูดง่ายเป็นกีฬาที่ต้องใช้สตังค์ <laughs> ค่ะ
กีฬาที่ต้องใช้สตังค์สรุป
อุปกรณ์เราต้องซื้อเองค่ะ
เอาเป็นว่าที่ต้องซื้อเองเนี่ยซื้อร่มเองไหม
ซื้อร่มเองค่ะนักโดดเราต้องซื้อร่มเองส่วนใหญ่
เท่าไหร่ได้ร่มเนี่ย
จะซื้อร่มเองหลักหมื่นค่ะหลักแสนก็มีค่ะแต่ว่าเราใช้แบบร่มใช้กระแทนนะร่มใช้แล้วอ่ะไม่ต้องซื้อมากอ่ะแพง
อ๋อ ร่มใช้แล้วก็มี
ซื้อร่มใช้แล้วนี่ก็หลักหมื่นนะคะ5-6 หมื่นนะคะ
คิดว่าคุณนพเก้าเนี่ยมาถึงขนาดนี้เนี่ย คิดว่าตัวเองมีความเชี่ยวชาญชำนาญ ในเรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องร่ม
มันจะรวมทุกอย่างเลยทั้งเรื่องพับร่มกระโดดร่มแล้วก็ท่าทางกลางอากาศการเล่นหมู่เกาะหมู่อะไรเงี้ยเราทำได้หมด
อ๋อ เคยหลุดลงทะเลบ้างไหม
ไม่เคยลงทะเลโดดกลางทะเลแต่ไม่ได้เข้าทะเลอะเพราะว่าลมมันพัดเข้า
แล้วตอนที่กระโดดลงมาแล้วเห็น เพื่อนหลุดลงไปนี่ ไม่รอดแน่อะไรเงี้ยนี่ตอนนั้นตกใจไหมถามจริง
ก็ ไม่ได้ตกใจอะได้แต่มองแล้วก็ส่ายหัวไม่มอง
อ๋อหลบตาไปเลยไม่มอง
หันไม่มอง
ที่เห็นหลังจากนั้นขวัญเสียไปมั้งไหม
ขวัญเสียไหมเฉยๆค่ะต้องเก็บความรู้สึกเพราะว่า
เป็นเรื่องธรรมดา
ถามเป็นเรื่องธรรมดาไหมเราก็เศร้านะแต่ว่าเราก็ต้องเดิน <laughs> ต้องเดินต่อไปอ่ะ
ต้องเดินต่อไปนะ มี ชีวิตอยู่กับความเสี่ยงพูดง่ายๆนะความเสี่ยงเรื่องความตายเนี่ยมันเป็นพันครั้งนะ ได้เรียนรู้อะไรในเรื่องสัจธรรมของชีวิตบ้าง
เกิดแก่เจ็บตาย
อะไรนะ
เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติ
เกิดแก่เจ็บตาย
ค่ะ
เป็นเรื่องปกติ
ปกติ
นะครับเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
คุณนพเก้ามีลูกสาว2 คน
ค่ะ
เขาเรียนเขาทำงานอะไรกันบ้าง
คนโตเรียนไบโอเทค เรียนเป็นนักวิทย์แต่คนเล็กเรียนบัญชี
ไบโอเทค
ค่ะ
นักชีวะ
ค่ะ
นัก ชีวอุตสาหกรรมเนี่ย
ไบ ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ส่วนคนเล็กเขาเรียนบัญชี
แล้ว คนเล็กเรียนบัญชี
ค่ะไม่มีใครมาทางแม่เลย
ไม่มีใครมาทางแม่เลย
ค่ะ
สอนลูกเสมอเลย
ค่ะ
เรื่องอะไรบ้าง
อย่าเห็นแก่ตัวช่วยเหลือสังคม แล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่ด้อยกว่า
สอนลูกแบบนั้น
ค่ะ
นะ จำเป็นไหมต้องร่ำรวย
ไม่อะ
ไม่นะ
มีกินมีใช้ก็พอแล้วไม่เป็นหนี้เป็นสินก็โอเคแล้วค่ะ
ตอนที่ยังเป็นนักกระโดดร่มอยู่เนี่ย สามีแล้วก็ลูกเนี่ยแสดงความห่วงใยขอร้องเลิกเถอะแม่เลิกเถอะเธออะไรอย่างงี้มีไหม
ไม่อะสามีก็โดดร่มด้วยกันค่ะ
อ๋อสามีก็เป็นนักกระโดดร่มด้วยกันด้วย ชอบเหมือนกันว่างั้นเถอะ
ก็เขาโดดเราโดดก่อนแล้วเขามาที่หลังอะ <laughs> เราโดดก่อนเขา
เอาละ
นักกระโดดร่มเหมือนกัน
ในฐานะที่เป็นทั้งแม่
ค่ะ
เป็นทั้งนักกระโดดร่มที่เป็นระดับครูแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครูอาจารย์แล้ว มีอะไรที่จะให้เป็นข้อคิดแก่ท่านผู้ชมบ้าง ที่เป็นประโยชน์ในการนำมาคิดมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตต่อไปเชิญเลยครับ
ต้องมีสติมีรอบคอบมีเหตุผลคิดก่อนทำอะทำอะไรต้องใช้สติค่ะ สติที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ
สตินี่สำคัญมาก
ใช่ค่ะต้องมีสติ รอบคอบมีเหตุผลคิดก่อนทำคิดให้ดีก่อนแล้วค่อยทำ
คิดให้ดีก่อนแล้วค่อยทำ
ใช่ค่ะไม่คนสมัยนี้ทำก่อนแล้วค่อยคิด <laughs> มันถึงได้มีเรื่องราวกันเยอะแยะ <laughs> ใช่ค่ะคิดก่อนทำ
อ๋อเพราะฉะนั้นคิดก่อนทำ อย่าใช้อารมณ์
อย่าใช้อารมณ์มีเหตุผล
มีเหตุผล
ค่ะ
นะครอบครัวอบอุ่น
ค่ะต้องรอบคอบด้วย
นะ มาถึงเวลานี้อยากจะขอบคุณอะไรใครเป็นพิเศษบ้างเชิญเลยครับ
ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้เรากำเนิดเราแล้วครูบาอาจารย์ที่ฝึกเราจนเราได้มาอยู่ณจุดนี้ค่ะ
พ่อแม่
ค่ะ
ครูบาอาจารย์
ค่ะ
ที่ทำให้เราอยู่มาณจุดนี้
ค่ะ
อยากจะบอกอะไรแก่เพื่อนๆครอบครัวของเพื่อนๆที่เขาไปก่อนเราบ้างในการกระโดดร่มเนี่ย
ไปก่อนหมายถึงอะไรคะ
เสียชีวิตไปก่อน
อ๋อ
ด้วยอุบัติเหตุ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยเพราะว่ามันอุบัติเหตุอะอยู่กลางอากาศไม่มีใครช่วยใครได้เราต้องช่วยตัวเราเอง
อ่า
เขาถึงต้องฝึกมาให้ดีแล้วมีสติเพราะกลางอากาศมันไม่มีกิ่งข้างสาขาอะไรเราไม่สามารถจะยึดอะไรได้เลยมีแต่ลม
อ่า อ่าอืม
เราต้องช่วยตัวเราเองอย่างแค่เท่านั้นค่ะ
อืมอืม
ต้องฝึกให้ดีที่สุดคือฝึกจนให้เกิดความชำนาญและเคยชิน
ครับ ทุกวันนี้อายุจะ60แล้ว
ค่ะ
ทำอะไรบ้างแล้วใช้ชีวิตยังไงมีหลักการคิดยังไง
หลักการคิดก็ ดำเนินชีวิตไปแบบปกติไม่ได้เรียบง่ายไม่ได้อะไรมากมายแล้วก็ยังเล่นกีฬาอยู่
อืม อืม
แล้วก็ช่วยเหลือสังคมเล็กน้อยค่ะ
อืมอืมอืมเอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมพยายามที่จะ ได้ยิน แล้วก็เก็บสะสมเรื่องราวอะไรดีๆ นะครับชีวิตที่ เอาตัวเองเนี่ยไปเสี่ยงกระโดดร่มเนี่ยกระโดดจากเครื่องบินเนี่ยแล้วอยู่บนฟ้าเรียกว่านักเหินเวหาเนี่ย ถ้าผู้ชายเนี่ยเราก็ไม่ว่านะ แต่สุภาพสตรีทุกคนเนี่ย ที่ กระโดดร่มเนี่ยนะครับจะด้วยภารกิจใดก็ตาม และมีใจเนี่ยผ่านแบบนั้นมาได้นี่ขอชื่นชมนับว่าเก่งมาก นะครับนับว่าเก่งมาก ก็ หวังว่า ไม่ว่าจะเรื่องของสติ ไม่ว่าจะเรื่องของความคิด ที่เราจะต้องใช้สติและใช้ความระมัดระวังในสภาพที่อย่าหวังเลยว่าเราจะพึ่งใครได้ มันก็อยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นนะครับ ก็ หวังว่าท่านผู้ชมก็คงจะได้ประโยชน์นะเห็นภาพสวยงามกระโดดร่มนะครับแล้วก็รู้ว่าความเป็นมาเป็นไปยังไง ขอบคุณคุณนพเก้านิลลักษณ์มากนะครับแล้วก็ขอให้ ในอนาคตก็เป็นคุณยายเนาะ
ค่ะ
นะ ส่งเสริมสนับสนุนลูกหลานทำงานเพื่อสังคมต่อไป
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับลาแล้วครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แหวนวงงามแต่โดดร่มที่นิยมสมัยใหม่คือโดดร่มตอนสายหรือไม่ก็บ่ายเป็นประจำถ้าโดดอย่างนี้ไม่ได้แหวนวงงามเพราะโดดจากที่ต่ำไปตามโรงหนังโรงละครโดดร่มอย่างที่วานนี้ถ้าโดดไม่ดีบางทีได้ผลไม่แน่นอนถ้าโดดบ่อยครั้งโดยไม่มีครูสอนแล้วสักวันหนึ่งจะต้องหัวคลอนเพราะร่มเจ้ากรรมมันเกิดไม่กลา